ปลูก ต้นไม้แล้วได้อะไรครับ <laughs> นะครับนี่ก็คือนะครับ ต้นยางนานะครับต้นยางนาของสวนยินดีออร์แกนิคฟาร์มนะครับ ตอนนี้ก็ วันที่สามสิบพฤษภาคมครับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ ย้ำว่าปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น ชุดแรกของปีนะครับชุดแรกของปีที่สวนยินดีออร์แกนิคฟาร์มเนี่ย ได้มีเห็ดระโงกขึ้นนะครับมาให้เห็นนะครับ อ่าตอนนี้ก็ชุดแรกมามาอย่างสวยครับพระเจ้าห้าพระองค์ครับห้าดอกนะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ นี่อยู่ตรงนี้เลยครับอยู่ตรงนี้เลย อ่าบอกพิกัดเลยบอกพิกัดได้เลยนะครับ คันนานะครับเขาคือคันนานะครับไม่ใช่ป่านะครับ นะฮะแต่ว่าเราทำคันนาให้เป็นป่านะครับ ก็คือการปลูกต้นไม้บนคันนาตัวนี้เป็นต้นยางนานะครับ นี่ เห็นไหมครับ นะครับคันนานะครับอ่าอีกฝั่งก็จะเป็นแปลงนานะครับ ฝั่งนี้ก็เป็นแปลงนาเหมือนกันนะครับ นี่ครับต้น ยางนาขนาด ไซส์นี้เลยนะครับสูงประมาณหกเมตรแล้วนะครับ เราปลูกมาประมาณเอ่อ ห้าจะเข้าหกปีนะครับ อ่า นี่แหละครับผลผลิตที่ได้นะครับ นี่คือเห็ดละโงกเหลืองนะครับเห็ดละโงกเหลือง เห็ดที่มีความอร่อยอร่อย ครับ โอเค อ่า นะครับ อ่าสำหรับใครที่สงสัยว่าอ้าวปลูกแค่ชนิดพันธุ์เดียว มันจะได้กินไหมล่ะเห็ดละโงกเนี่ยนะครับ เอ่อ ต้นไม้ที่เราสามารถปลูกได้นะครับแล้วก็ให้ผลผลิตนะครับ ที่จะเป็นเห็ด นะครับเห็ดละโงกเนี่ยนะครับ ก็จะมีต้นยางนานะครับต้นตะเคียน ต้นเต็งต้นรังต้น ตะแบกนะครับ อ่าแล้วก็ต้นเอ่อตองตึงนะครับ ต้นยางเหียงยางกราดนะครับพวกนี้จะออกเห็ดนะครับ เห็ดระโงกเหลืองระโงกขาวแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็จะได้ก็คือเห็ดตะไคร้นะครับแล้วก็เห็ดถอบนะครับ อ่า ก็ลองพิจารณาดูครับว่า พื้นที่ของตัวเองหรือว่าสวนของตัวเองเนี่ยเหมาะสมกับต้นอะไรนะครับก็นำไปปลูกนะครับ นะครับ ปลูกเพื่อ สิ่งที่หวังผลเลยก็คือการใช้เนื้อไม้นะครับแต่ว่าสิ่งที่เป็นผลพลอยได้หรือ เขาเรียกว่า by product เนี่ยก็จะเป็นนี่แหละครับยางนา ก็จะเป็นเห็ดละโงกนะฮะก็จะเป็นเห็ดละโงกแล้วก็กิ่งก้านสาขานะครับเราก็สามารถนำไปทำฟืนเพื่อประกอบอาหารได้นะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ ให้ดูครับมุมเดิมครับ มุมเดิมมุมเดิมนะฮะ <coughs> ต้นไม้บนคันนาเหมือนเดิมครับผม ขอบคุณครับทุกคนครับ สวัสดีครับ